สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมเฮียบอยนะครับวันนี้นำพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันพี่ๆกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นพระชุดนี้เลยนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อโสธร2460นะครับเป็นเหรียญอามนะพี่นะ ชุดนี้จะเป็นกระไหล่ทองเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พระเครื่องของเรานะครับรับประกันแท้ให้นะพี่นะ ทุกองค์ทุกชิ้นเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาสั่งจองกันได้เลยนะพี่นะผ่านเบอร์โทรนี้นะครับ 064-908-3005 นะครับ 064-908-3005 นะครับเบอร์โทรนี้นะพี่นะผมจะขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็มีแนวทางการพิจารณาอยู่ไม่กี่จุดนะครับที่พอจะจดจำได้ง่ายๆเลยนะครับ สำหรับจุดแรกที่ต้องพิจารณาเหรียญนี้นะครับก็คือหน้าตาขององค์พระนะครับต้องสวยคมนะพี่นะไม่ตื้นเบอร์นะครับ อีกหนึ่งจุดที่ใช้พิจารณาได้นะครับก็คือตรงตัวสระโอนะฮะปลายตรงหัวสระโอเนี่ยจะต้องไปจรดกับเส้น เขาเรียกเส้นซ้อนนะพี่นะเส้นซ้อนบริเวณขอบเหรียญนะครับ นะครับ ส่วนจุดต่อไปที่ผมใช้พิจารณาอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือนี้เลยนะฮะ ปลายหางนะครับระหว่างตรงเลข2460นะพี่นะเลข4กับเลข6เนี่ยหางปลายเนี่ยจะเกยกันพอดีนะพี่นะจะลดชนกันพอดีนะครับ แล้วก็เลข6เนี่ยจะมีหัวแตกแบบนี้นะพี่นะขีดเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับจะลดกับเส้นฐานนะฮะ แบบนี้นะพี่นะเป็นจุดพิจารณาคร่าวๆนะพี่นะด้านหน้านะพี่นะ ด้านหลังนะครับพลิกมาด้านหลังนะพี่นะ ตัวยันนะครับต้องคมสวยนะฮะมองเห็นชัดเจนไม่ตื้นไม่ล้มไม่เบลอนะครับ ยันด้านบนนะฮะเป็นที่เป็นอุณาโลมด้านบนนะครับปลายยันเนี่ยจะจรดกับรูห่วงพอดีเลยนะพี่นะนี่นะครับถึงขอบบนเลยนะฮะ แบบนี้แล้วกันนะครับเนาะมองเห็นชัดเจนนะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่นะเหรียญอามปี2460นะครับก็เป็นหนึ่งในเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะพี่นะ นี่นะครับเราดูกันหลายๆองค์นะพี่นะ สระโอนะพี่นะชนเส้นซ้อนนะครับ เลข4กับเลข6ปลายจะหลดกันนะพี่นะหัวเลข6นะมีเนื้อเกินนะพี่นะแบบนี้แล้วกันนะครับนะจำง่ายนะครับ บริเวณหลังนะครับยันนะฮะก็จะจรดกับรูห่วงนะพี่นะ ตัวยันต้องสวยคมนะพี่นะไม่ยุบนะฮะไม่เขาเรียกไม่เบลอนะพี่นะไม่ตื้นไม่เบลอนะครับคือมองเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นยันเลยนะครับ นี่ฮะหน้าตาก็ต้องติดชัดคมนะครับ นี่นะฮะสวยคมแบบนี้นะครับ สระโอเนี่ยฮะชิดเส้นขอบเลยนะครับ เส้นเกินนะฮะหัวเส้นหัวเลข6นะครับจรดซุ้มด้านล่างนะฮะตลับ จรดฐานด้านล่างนะพี่นะแล้วก็ปลายเส้นหางนะครับก็จะเกยกับเลข4พอดีนะฮะ ด้านหลังนะครับยันชนแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ทุกองค์นะพี่นะที่นำมาแบ่งปันพี่ๆกันวันนี้นะครับ วันนี้ผมจำกัดยอดไว้10องค์เท่านั้นนะพี่นะ สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับก็รีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับ 064-908-3005 นะครับ นี่นะครับผมสุ่มให้ดูกันเลยนะครับนี่ฮะ หยิบมาให้ดูทุกองค์สวยทุกองค์นะครับ หน้าตาติดชัดคมสวยนะฮะ สระโอจรดเส้นซ้อนนะพี่นะ เลข4กับเลข6กับหางเกยนะครับหัวเลข6นะฮะมีเส้นแตกนะครับ มีเนื้อเกินนะพี่นะยันหลังชนขอบนะครับ แบบนี้นะครับนะ เดี๋ยวเราไปลงกล้องเจาะกันนะพี่นะดูความคมของพระนะครับ นี่ครับ หน้าตาสวยติดคมชัดมากเลยนะพี่นะ เส้นซ้อนบริเวณสระโอนะครับนี่ครับ ชนเลยนะเห็นไหมฮะชนเส้นซ้อนพอดีนะพี่นะ เลข4กับเลข6นะครับหางเกยกันพอดีนะฮะเห็นไหมฮะ หัวเลข6นะครับมีเส้นเนื้อเกินนะพี่นะจรดพื้นจรดฐานนะครับ อุณาโลมด้านหลังนะครับนะจะต้องขึ้นไปชิดกับขอบรูบนเลยนะครับ นี่นะครับ คัดมาให้มาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับสวยทุกองค์แบบนี้เลยนะครับหน้าตาสวยชัดนะครับ สระโอชนขอบนะฮะ ตามนี้เลยนะพี่นะ โอนาลมชนนะครับ สวยแบบนี้นะครับ มาแบ่งปันพิเศษสำหรับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ10 องค์เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ราคาวันนี้พิเศษสำหรับพี่ๆที่ได้รับชมคลิปนี้เลยนะครับ บูชา 1 องค์นะพี่นะ600 บาทนะครับ บูชา 2 องค์ 1,000 บาทนะครับ บูชา 4 องค์ 1,800 บาทนะพี่นะ มีบริการจัดส่งฟรีนะครับ มีเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆด้วยนะครับ <coughs> พระเครื่องของเรารับประกันแท้ให้ทุกองค์นะพี่นะ โทรเข้ามาสั่งจองกันได้เลยนะครับ ผ่านเบอร์โทรด้านบนนี้นะพี่นะ 064-908-3005 นะครับ 064-908-3005 นะพี่นะ แล้วก็พี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมนะฮะกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะพี่นะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆนะครับ ทุกสาระดีๆที่นำมาแบ่งปันกันแบบนี้ทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันนะครับผมสวัสดีครับ